ได้ฟาดนะครับ ตอนนี้นะครับ เปิดศักราชขึ้นมาใหม่ๆนี่ก็ ใส่กันสนั่นนะครับ <laughs> เอ่อบางคนก็บอกว่าอยากไม่ยังยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับเอ่อพอพาดพิงถึงนี่ก็ฟาดกันก่อนเลยนะ น่าจะใช่นะเอ่อสามสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ น่าจะใช่ กลับมาจาก ร้านนะครับก็ ก็มาขึ้นไลฟ์เลยนะครับ เอฟ ซี ก็ ทักทายกันไปเนาะ อืม ชีวิตนะครับ เอฟ ซี นะครับต้องสู้กันสุดขีด อ่าก็ไม่ว่ากันนะครับ ให้เขาฟาดกันไปนะครับเออเจ๊ เล็กเจ๊ใหญ่นะครับใส่กันไป อ่าผู้ใหญ่นะครับ ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ฟาด ผู้น้อยก็ต้องหลีกนะครับเมื่อไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ <laughs> เออนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาฟาดกันก็เด็กๆก็นั่งมองอย่างเดียวนะครับ เมื่อ สบายใจไทยแลนด์นะครับ ก็เขาจะไม่มีความพูดง่ายว่า เริ่มต้นมาเมื่อปีปีที่แล้วเนาะเอ่อ ต้นเดือนธันวานะครับช่วงธันวามาลากมาถึงมกรานะครับ เขาเรียกว่า ฟาดกันข้ามปีกันทีเดียว เอ่อมีเรื่องตรงไหนยังไงก็ฟาดกัน ข้ามปีกันทีเดียว คุณปิ่นทวนนะครับสวัสดีครับผม ก็ถือว่าเขาเหนียวแน่นเหมือนกันนะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะดูที่ว่า อ่าทางต่างประเทศเนี่ยเขาจะพูดยังไงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ แล้วก็เรื่องลูกเขาเนี่ยต่อไปก็จะไม่มีคนช่วยเหลือเนี่ยเออจะทำยังไงเออถามว่าจะทำยังไง ถ้าไม่มีคนช่วยเหลืออ่าเห็นไหม มันก็มีผลอีก ถ้าไม่มีใครช่วยเหลือเขานะครับเพราะว่า เพื่อน นะครับที่อยู่ที่นี่ก็ล่อยหลอไปทีละคนสองคนนะแอดมองไม่เห็นทางเลยต่อไปนี้นะครับ <laughs> เออว่าจะมีเพื่อนอยู่เนี้ยจะโดดเดี่ยวทิ้งปล่อยไว้ให้โดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยนะครับ เอฟ ซี อย่างที่มันเคยไปว่าคนอื่นเขาว่าโดดเดี่ยวนะครับเออหาว่าอยู่ที่นาเนี่ยโอ้ยแล้งนะครับล้าง ไม่ค่อยมีใครช่วงปีใหม่ก็คนน้อยมากนะครับเออไม่มีใครเลยนู่นนี่นั่น <coughs> แต่ก็อย่าลืมว่าที่นี่ก็ยิ่งหนักกว่าอีก ไม่มีใคร เออมีแค่คนสองคนนะที่ไปกับเขานะไปกินด้วยอะไรด้วยก็มีแค่นั้นเอง อืม เพื่อนฝูงไม่ค่อยมีนะครับบอกได้เลย เพราะว่าก็เขาไม่เอาใครอยู่แล้วไง เขาไม่เอาใครแล้วปัจจุบันก็เพื่อนคนที่อยู่ร่วมกันมาเป็นสิบสิบปีนะครับ อยู่กันมาตั้งแต่เด็กแต่น้อย ก็ต้องแตกแยกกันออกจากกัน เอฟ ซี ต้องแตกแยกกันออกจากกัน เพราะว่าเหตุผลบางประการ ที่ทำตามไม่ได้ อ่า ที่ทำตามไม่ได้ เหตุผลบางประการทำตามไม่ได้ เขาก็ต้องแยกตัวออก เขาขออยู่แบบเงียบๆ สงบสงบ เอ่อ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ถามว่าเขาอยู่ได้ไหม ได้สิ ถูกไหม บางคนที่เขาออกมาหลายๆคนเนี่ย เออ เขาก็ไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ คุณสิริกุลนะ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังค่ะ ขอบคุณมากครับผมนะ ขอบคุณมากครับผม แมวนอนหรือ อ่านะครับ หรือยัง นอนไปแล้วแมวนะครับ นอนหลับไปแล้ว นี่แหละ เอฟ ซี ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับนะ เออ แบต แบตเตอรี่หมดแล้ว ขอตัวก่อนได้เลย ได้เลยนะครับ โอเค ก็ทักทายนะ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ดูโฆษณาสำคัญนะครับ เอฟ ซี นี่แหละ เห็นไหมฮะ เออ ทุกคนก็เข้าใจแหละ ทุกคนก็เห็นแหละ เอฟ ซี นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ยิ่งอยู่นานไปปีนี้นะจะเป็นปีตัดสินนะ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยนะ เออ เป็นปีตัดสินว่าจะแตกกระสันสั้นเซนไปสัก สักเท่าไหร่กัน อ่า แตกแยกกันไปอีกเพิ่มเติมอีกหรือไม่ยังไงนะครับ เออ เราก็ได้เห็นตอนนี้แหละ ต่อไปเนี่ย อ่า วกไปวนมาก็เข้าเรื่องนะครับ เข้าเรื่องตัวเอง ทนกระแสนะครับ ไม่ไหวนะครับ อืม คือคนพวกนี้นะ อยู่ อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว เอฟ ซี บอกตรงแอดก็คือคุยแล้ว ถ้าเขาแยกกันอยู่เนี่ย อยู่ได้นะ เออ เรื่องอะไรนะครับ เขาอยู่ได้ แต่ว่าจะเข้ามาหากัน อย่ามารวมตัวกันแค่นั้นเอง ถ้ารวมตัวมีประเด็นแน่นอน <laughs> มีพังนะครับ รวมตัวไม่ได้ รวมตัวมีประเด็นแน่นอน มีปัญหามีประเด็นนะครับ เขาต้องแยกกันอยู่อย่างนั้นนะ แยกใครแยกมันอยู่ใครอยู่มัน อ่า คุยกันห่างๆได้ แต่ถ้าเข้ามาหากันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ อืม บันเทิง อ่า สายบันเทิง บันเทิงแน่นอน โอ้ย ไม่ถึงหรอกนะ ไม่เกิน อ่า ประมาณชั่วโมงนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ลงแล้ว อืม ไม่ ก็หลังจากหวยออกแล้วค่อยคุยกันนะ ประมาณนั้นนะครับ <coughs> ก็ไลฟ์ไลฟ์เอาพอประมาณหนึ่งนะครับไม่เราจะไม่ไลฟ์หนักตลอดนะ เดี๋ยวหวยออกค่อยขึ้นใหม่ก็ได้นะไม่มีปัญหา นี่ เอฟ ซี นะครับ งานนี้ งานนี้ต้องบอกคำเดียวนะครับ เอฟ ซี งานนี้ต้องบอกคำเดียวว่า ปีนี้เป็นปีตัดสินนะครับเป็นปีตัดสินว่า ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ อืมใครจะโดนแบบไหนยังไงเนี่ยปีนี้มันบอกชัดเจนที่สุดแล้ว อ่า บางคนก็ถึงขั้นถอยออกไปเลยนะ ถอยหลังออกไปเลย นะจะไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นไปฟาดอย่างอื่นหรือไปทำคอนเทนต์อย่างอื่น ก็แล้วแต่นะครับตามสบายนะครับ เออ ถ้าไปทำอย่างอื่นเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงนะ เออไม่ได้มีปัญหานะครับไปทำอื่นตามสบายเลยนะครับ อืม สวัสดีปีใหม่นะคุณ นันทนานะครับ ขอบคุณมากนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับเฮงๆตลอด ปีค่ะขอบคุณมากครับผม <coughs> ให้เขาไปนะครับเออแต่อย่ากลับมานะเออกลับมาเนี่ยถ้ามา ย้อนกลับมาเล่นฝั่งเราอีกนะครับเราก็ต้องพูดเหมือนเดิม ก็ต้องว่ากันเหมือนเดิม แต่ถ้าเขาไม่มาเขาไปทำอย่างอื่นแล้ว รุ่งเรืองนะครับ ก็ตามสบายเลยเออตามสบายตามนั้นเลย เอาที่สบายใจ แต่ถ้าย้อนกลับมา พูดถึงทางฝั่งเราใหม่นะครับ มันก็ต้องฟาดกันไปใหม่ อืมต้องเริ่มกันใหม่ๆแต่ถ้าต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหา อืมตามนั้นเลย ไม่ยุ่งกันอยู่แล้ว <coughs> ทำซุงนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละ เอฟ ซี เนาะคนเรามันก็อย่างว่าแหละนะ ถ้ามันไม่มาพูดเรื่องพวกนี้มันก็คงจะอยู่ลำบาก เออบางคนเขาก็ไม่ทน เออเพราะว่าเขาโดนไปแล้วไง <laughs> เออแต่ก่อนนี้เขาคิดว่าจะไม่มีใครไปเล่นงานเขาได้นะเออเขาก็ เหิมเกริมไงเออเหิมเกริม พอโดนไปบ้างเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วว่าโอ้โหเฮ้ยมันไม่ได้นี่หว่าเออ เออเราจะไปห้าวอยู่เนี่ยนะเออโดดๆเลยมันก็ไม่ได้นี่หว่า <laughs> เพราะฉะนั้นต้อง รีวอลลุ่มนะครับเออรีวอลลุ่มนะครับ ลงไปบ้างนะ ถ้าไปอย่างนั้นก็โดนนะพอโดนปุ๊บนี่มันมีประเด็นมีปัญหาเลย <coughs> เออ <coughs> เกิดการทนไม่ไหวนะครับ ก็ออกมาฟาดนะครับ นี่แหละ เพราะว่าหาคอนเทนต์ คอนเทนต์บาปไง เอฟ ซี <coughs> คอนเทนต์ด่าเขาไง เออ ด่าคนนู้นคนนี้ แซะคนนั้นคนนี้ ถ้ามันเข้าข้อเขาก็ฟ้องเอาแค่นั้นเอง อืม โทษใครไม่ได้จริงๆ เรื่องนี้โทษใครไม่ได้ อืม อ่า เหมือนกับ เหมือนกับสภาพร่างกายจะไม่ดีนะ ไม่พร้อมนะครับ เอฟ ซี เหมือนจะคล้ายๆจะไม่เวิร์กนะครับ อ่ะ ก็ยังไงก็ทักทายกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี เนาะ <coughs> อืม บางคนก็ทนแล้วทนอีกนะครับ ตอนเนี้ยใส่กันไม่รู้ว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนนะครับ <laughs> นะ ใส่กันไม่รู้ว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหน เออ พาดพิงไปได้หมด อืม ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้แอดก็จะดูที่ว่าจะมีใครเพิ่มเติมขึ้นอีกหรือเปล่า ฟาดกันเนี่ยนะครับ เพิ่มเติมขึ้นอีกหรือเปล่า คนนี้จะฟาดกับคนนี้ไหม หรือคนนี้จะพาดพิงไปหาคนนี้ไหม คนนี้จะออกมาตอบโต้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดู อ่า ผู้นำ ผู้นำก่อน เป้งๆ ตัวเป้งๆ นะ ดูตัวเป้งๆก่อนว่าจะมีใครขึ้นมา อ่า มาฟาดนะครับ เรื่องฟาดเหมือนกับมายับยั้งอะ ว่าอย่าศึกว่าเฮ้ย อย่าเล่นแรงเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคอนเทนต์ไปซะ อะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็เป็นไปได้อยู่แล้ว เรื่องคอนเทนต์หนึ่งละ มันใช่ อ่า แต่แอดว่าฟาดกันฝ่ายเดียวกันนะ ฟาดกันมันจะมัน เพราะอะไรอ่ะ แอดจะดูที่ว่าเขาจะฟ้องร้องกันหรือเปล่า ดูตรงนี้นะ เออ ฟาดให้ถึงที่สุดแล้วก็จะดำเนินการฟ้องร้องกันไหมนะครับ อืม รู้สึกว่าเขาบอกว่า ต่อไปนี้นะครับ ผีไม่เผานะครับ เงาไม่เหยียบกันทีเดียว <laughs> ฮะ เออ ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบนี่ถือว่า โอ้โห นะ โกรธกันมากนะครับ เคืองกันอย่างสุดๆแล้วล่ะ มา แม่นะครับ ก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้นะ เออ บางครั้งก็อาจจะหลุด หรือทำให้อารมณ์พาไปอ่ะ บางคนด่าไปเมื่อเพลินแล้วอารมณ์พาไป เอฟ ซี เออ พอรู้สึกตัวเนี่ยพวกฟาดกลับมาแรงมากนะ บางครั้งก็หยุดไปชะงักไปเหมือนกัน เออ แต่อย่าลืมนะ พวกนี้เขาคงยอมไม่ได้หรอก เขามีแต่ว่าระดับปรมาจารย์ไม่ใช่ลูกศิษย์มาทะเลาะกันนี่ ระดับเทพทั้งนั้น ระดับปรมาจารย์เออระดับฝีมือฉกาจทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะยอมใครไม่ถามหน่อยไม่มีหรอกเขาไม่ยอมใครหรอก เออ ไม่ยอมแน่นอน นี่ เอฟ ซี นะครับทนได้ที่ไหนล่ะ คนเราก็อย่างว่าแหละ เขาไม่สนใจเราผิดถูกนะครับ ผิดถูกไม่เกี่ยวไม่สน ตอนนี้ใครก็ห้ามใครไม่ได้ทั้งนั้นแหละอืมเพราะระดับเขาทั้งนั้น <laughs> เหมือนเขาฟิตร่างกายมาดีมากนะครับฟิตร่างกายมาพร้อมที่จะออกลุยได้เลยนะเออ ระดับเขานี่เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะ เอฟ ซี นะบอกได้ได้บอกได้เลยว่าคนพวกนี้เขาผ่านประสบการณ์ ผ่านเรื่องราวผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เออแล้วเขาจะยอม ได้กันยังไงใช่ไหมเขาจะยอมกันได้ยังไง เขาต้องออกมาโต้เถียงถ้าพาดพิงถึงเขาเขาก็ฟาด ไม่สนใจอยู่แล้ว นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ อยู่ไปก็อย่างว่าแหละนะอืม ต่อไปก็คงจะ คงจะไม่มีเพื่อนแล้วล่ะแยกแยกกันอยู่นะครับแยกกันอยู่ เอ่อ ฟาดฟาดทั้งสองฝ่ายได้เปรียบ นะ เออเหมือน เหมือนตกใจอ่ะตกใจฟาดอ่ะเออ <laughs> ตกใจฟาด เอฟ ซี